สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์มาพร้อมกับ
พี่แจ็คกี้ค่ะ
ค่ะพี่สาวเมย์เองนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในครัวกันแล้วก็อาหารเยอะขนาดนี้เนี่ย จะบอกว่าเราอยู่ในช่วงของช่วงของอะไร <laughs> ยังยังไม่คิดเลยอะเชฟกระทะเหล็กเหรอเอ้ยไม่
ไม่กระทะหลุดล่อน
<laughs> โอเค ของเราอ่ะคือจริงๆยังไม่คิดชื่อช่วงนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าช่วงนี้ชื่อช่วงเออเชฟกระทะหลุดไปก่อนนะคะ หลุดร่อน คือจริงๆอ่ะกระทะเหล็กไม่มี กระทะเทฟลอนนะคะ ที่มีอยู่ก็หลุดร่อนไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเชฟกระทะหลุดนะคะ เราจะมาทำอาหารแข่งกันโดยมีวัตถุดิบหลักแค่หนึ่งอย่างนะคะ
หนึ่งอย่าง
นั่นก็คืออะไรวันนี้
แค่แด
ตรึงไข่ไก่นี่ค่ะ
ไข่ไก่นั่นเอ
เยอะมาก
ง
แล้วเราก็จะมาประชันกันว่าเมนูของใครนะคะ จะเด็ดกว่ากัน
และใครจะชนะ เฮ้ย คนแพ้ล้างจานดีกว่า เอาปะ
ไม่ <laughs> ก็ได้
ไม่กลัวเพราะว่าจะบอกว่าจริงๆอะที่บ้านอะเมย์อะเป็นมือหนึ่งของการทำอาหารที่บ้าน
คนเก่งอ่ะไม่พูดเยอะเว้ยเครียดทำอะไรดีวะ แกแกทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ คือน้องเมย์บอกไม่ได้นะคะ ตรงนี้คือมันเป็นความลับ โอเค แยกย้ายค่ะ ตอนนี้ทุกคนไปเริ่มทำเมนูตัวเองเลยค่ะ
ปะ เย่เย่เย่
เดี๋ยวเราเลือกวัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวฉันใช้ชีนะเหมือนกันนะ
อ่ะฉันก็จะใช้ชีสอ่ะ มีกี่แผ่นแบ่งกัน
ใคร
สี่แผ่นบ้าอะไรมันเหลือกี่แผ่นเนี่ย มันเหลือสี่แผ่น
แกแกทำอะไร
อ่ะอ่ะคนละสองงั้นก็คนละสองอุ้ยมันมีห้าอันเดี๋ยว
แกแกทำอะไรอ่ะ
ไม่บอก เฮ้ยทำไมทางนั้นมีใช้แป้งด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะแกแกทำอะไร
ทำไมแกเลือกวัตถุดิบแค่นั้นอ่ะ
คนเก่งเขาใช้ไม่เยอะ
ตึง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 
แกแกแกฉันว่าแกรีบทำดีกว่าวะ เมเมเม ไม่เปิดเตาก่อนเหรอ
มันต้องวอร์มเตาเหรอ
ต้อง warm เตาเว้ย
ก็รู้อยู่ปะว่าจะใช้เตาก็ต้องวอร์มเตา
แล้วแกใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
มันต้องใช้เท่าไหร่
แกจะทำอะไร
ก็ยังบอกไม่ได้ว่าทำอะไร แต่มันต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แล้วแกจะทำอะไรล่ะ
ก็อบดิ ใช้เตาก็ต้องอบดิ
รอฉันหน่อยเดี๋ยวนะยังเลือกอุปกรณ์ไม่เสร็จเลยเนี่ยแกไม่ใช้ให้คุ้มเลยเนี่ย
อันนี้เราก็จะแบบทอดให้มันเหลืองกรอบนะคะ จะได้หอมๆอร่อยอร่อย
ปึ๊บแล้วคราวนี้ดูนะเราก็จะ
โอ้กระเด็น ทำอาหารเราต้องไม่กลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ
เราก็จะ
โอ้โอ้
โอ้กระเด็น
แต่ว่าเราอยู่ห่างๆก็จะดีหน่อย
คือวัตถุดิบเราอะ เยอะมากบอกเลย วิธีหั่นหอมนะคะ เราต้องยอมสละเปลือกนอกออกนี้เขาเรียกว่าเปลือกหอมชั้นนอก <laughs> เหมือนหัวเมืองชั้นนอกนี่นะเอ้ยทำไมมันออกเยอะขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันเอาไปเถอะหั่นลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ ดูนะดูนะเราก็จะหั่นกันเป็นทางตรงนี้
หั่นเป็นเส้นๆดีกว่า
แล้วก็อีกชั้นหนึ่งตรงนี้ค่ะ นี่เป็นไง เฮ้ยนี่บอกแล้วว่าฝีมือ หั่นนี่ออก เฮ้ยมีดไม่ เข้าเอามีนี้แล้วกัน อันนี้ไหมเตรียมนี่ดีกว่า เต้าหู้ไข่ โอ้โห เมนูไข่ของน้องเมย์วันนี้
เมย์แกทำอะไรอ่ะฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะมาทอดแป้งเครปกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังใกล้จะเสร็จแล้วของฝั่งเมย์อีกนาน ทอดแป้งเครปต้องใช้กระทะเทฟลอนนะคะ แต่ตอนนี้มันใกล้หลุดร่อนหมดแล้ว
สมกับชื่อช่วงของเรานะคะ เชฟกระทะหลุดร่อน
ใช่ พอเราทาเนยเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะ เช็ดมันออกนิดนึง อ่า แล้วเราก็จะหมุนแป้งเครปแล้วนะคะ นี่หมุน หมุนเข้าไปเลย
ตกแต่ง
เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่ เราจะมาตอกไข่ใส่ตรงกลางนะคะ ว้าว ไม่แตก ไม่แตก แล้วเราก็เอาปูอัดใส่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วเราก็จะพับเข้าหากันนะคะ พับมุมนิดนึงนะคะ มันจะได้พับเข้าหากันได้ง่ายๆ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทาเนยลงใน เขาเรียกว่าอะไรหรอ
เขาเรียกว่าซิลิโคน
ถาดหลุมซิลิโคนหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยของน้องเมย์อะเมื่อไหร่จะมีไข่อะลูกนี่แหละค่ะสักครู่เมย์ก็ยังไม่รู้เมย์จะใส่ไข่ตอนไหนเหมือนกันใช้เบคอนนี่มามาห่อตรงนี้นะคะเสร็จแล้วอะไรอะ
เสร็จแล้วควรเป็นอะไรอ่ะ
นี่วัตถุดิบหลักเรานะคะ
เอาตอกไข่แล้วเหรอ
แน่นอนวัตถุดิบหลักของน้องเมย์ค่ะห้ามกวนออกไป โอ้น่ากินมาก อันนี้ไม่ได้ใช้เลยอ่ะใส่ตอนนี้ได้ไหมอ่ะ อย่างนี้ได้ไหมเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างได้ เฮ้ยมันน่ารักเฮ้ยของฉันทำไมมันแตกไม่เห็นสวยว่ะ
อุ้ย
มัวไปเลย คือเดี๋ยวเมย์จะเอาไปอบแล้ว เราจะใช้อุณหภูมิที่ เอ่อสองร้อยนี่แหละมั้งโอเคสองร้อยก็ได้
นี่แหละที่เขาบอกว่าคนเก่งจริงเขาไม่พูดเยอะ
ไม่ใช่ค่ะคือเมนูของเมย์คือมันต้องใช้เวลาในการอบไงนี่เร่งไฟแล้วให้มันสุกเร็วขึ้น
โอ้ ไม่ ไม่
เฮ้ยคือเราควรใส่ชีสป่ะเมนูน้องเมย์ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นี่นะคะ ตึงแหม เฮ้ยน่ารักอ่ะ ต่อไปอ่ะเราจะตกแต่งกันเราจะผสมซอสนี้นะคะผสมเลยแล้วกันเหมือนร้านอาหาร ที่เขาตกแต่งกันงงๆต่อไปเราจะโรยออริกาโน่นะคะ เฮ้ยของน้องเมย์ก็น่ากินเถอะ
สงสารแม่
คือระหว่างนี้เราต้องหาผู้ตัดสินกันแล้วแหละว่าของใครจะอร่อยกว่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะยืมบุคคลในบ้านเรานี่แหละนะคะโทรตามคุณแม่แป๊บเย้คุณแม่มาแล้วคุณแม่มานี่แล้ว
แม่ทำหน้ายิ่งใหญ่มาก
ฮัลโหล จะบอกว่าเมนูวัตถุดิบหลักวันนี้ของลูกๆก็คือไข่นี่นะคะเมนูของเมย์เป็นเป็นอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็ของเปเจ้ากี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ เป็นเครปไข่ฝรั่งเศส
อ่ะนี่คุณแม่เป็นไงคะเมนูของลูกๆวันนี้
ชิมเลยไหม
<laughs> คุณแม่หิวอันนี้คือเมนูเอ่อไข่ทรงเครื่องนะคุณแม่เดี๋ยวเพิ่งนะ
ว้ายไข่แดงไม่ไหลเลย
แม่อย่าลืมจิ้มซอส
แม่ใครแพ้ล้างจานนะ
อือหือนี่คืออะไร
อร่อยเหรอ แม่แม่ให้เมย์ชนะเลยป่ะอย่างเงี้ย
ชิมอีกนะคะตอนนี้คุณแม่กำลังชิมอย่างอร่อยอร่อย
แม่หิวแจ็คนั่งรอแล้วกันของแจ็คทำเสร็จก่อนเมย์ตั้งนาน
ต่อไปต่อไป
ของแจ็คบ้าง แม่ของแจ็คต้องเขี่ยไข่แดงลงมานะก็แบบวูบลงมาไข่แดงจะได้ไหล
อันนี้ของพี่จังหน้าตาเป็นยังไงคุณแม่ว่า
ก็โอเคสวยดี
อ๋อกินยากไปใช่ปะ
เนี่ย
อืม เป็นไง ไม่พูดอะไรเลย
แม่แบบ
ปาก
อืมวางค่ะ
ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ที่เราจะมารู้กันว่า
น้ำ
ใครจะเป็นผู้ชนะ และใครเป็นผู้แพ้เราจะได้ล้างจาน
ดูก็รู้ว่าแม่จะเลือกใคร
ถ้าเกิดเสมอกันนี้ต้องช่วยกันล้างนะ
ไม่มีเสมอไม่มีท่ามีเสมอแล้วแม่มีอะไรจะคอมเมนต์ระหว่างสองเมนูนี้ก่อนไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ออกมาอร่อยดี
ก็มันยังร้อนๆอยู่อ่ะ
ใช่
เพราะว่าเมกะเวลาให้แม่มาถึงพอดีไงคะแล้วแม่ก็จะได้กินของน้องเมย์พอดี
แจ็คทำเสร็จก่อนเมย์ตั้งนานสิบนาทีแล้วมันเย็นไง
อันนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง
ได้เวลาตัดสินแล้วค่ะเทมทำทำทำคุณแม่ตั้งสติคุณแม่
เอ๊ะ
ผู้ชนะคืออย่าลืมผู้ชนะคือด้วยนะ
เย้
เย้ โอ๊ยแม่ไม่ต้องเหยียบเท้า
ไม่ต้องเสียใจอันนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง
แต่คุณแม่ก็เลือกกินของน้องเมย์อยู่ดี
แกแกแก แกล้างจานกับฉันเนาะ
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณแม่เคยยกย่องให้น้องเมย์เป็นที่หนึ่งของการทำอาหารใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่
แม่แม่ดีเลย
คุณแม่ตอบดีเลยมากอ่ะก็ขอตัวไปเก็บข้าวของให้คุณแม่ได้รับประทานนะคะแล้วก็ผู้แพ้ก็ต้องไปล้างจานตามระเบียบนะคะโอเคนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้มีวัตถุดิบหลักอะไรในวิดีโอต่อไปนะคะของเชฟกระทะหลุดของเรานะคะก็คอมเมนต์มาได้ใต้วิดีโอนี้นะคะว่าอยากให้แบบใช้วัตถุดิบอะไรมาเป็นวัตถุดิบหลักกันบ้างนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามคนในการเข้าครัวในครั้งต่อไปด้วยนะคะวันนี้นะคะเมย์ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะพร้อมกับคุณแม่แล้วก็พี่แจ็คกี้นะคะวันนี้เราขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่เทปหน้าอืมหลังจาน
ความรู้สึกเป็นไงคะตอนนี้ สวัสดีค่ะ ไม่สวัสดี
เอาเอาเหรอ
สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ
เอาไม่พูด
เอาใหม่ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ